จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ชีวิตเป็นของขวัญที่มีค่า และเวลาของเราบนโลกนี้มีจำกัด การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คือการเลือกที่จะทำสิ่งที่มีความหมาย เติมเต็มด้วยประสบการณ์ที่ท้าทาย และให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบภายใน การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า หมายถึงการทำตามความฝัน สนุกกับทุกช่วงเวลา และสร้างความทรงจำที่งดงาม ที่จะอยู่กับเราตลอดไป ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เพราะเวลามีค่ามากกว่าทรัพย์สิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อเราหันกลับมามอง เราอาจพบว่ามีสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ หรือความฝันที่เรายังไม่ได้เริ่มต้น ทว่าชีวิตไม่ได้รอคอยใคร ชีวิตเป็นการเดินทางที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ดังนั้นการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตเป็นของขวัญที่ล้ำค่า ไม่มีสิ่งใดในโลกที่สามารถแลกเปลี่ยนเวลาที่สูญเสียไปได้ นั่นทำให้การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า กลายเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราควรตั้งไว้ในทุกช่วงของการเดินทางบนโลกใบนี้ การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ไม่ได้หมายถึงการแสวงหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย โดยเติมเต็มด้วยประสบการณ์ต่างๆที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำในสิ่งที่รัก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น หรือการทำความดีเพื่อสังคม การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คือการค้นหาความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจ การค้นพบความหมายของชีวิต การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เริ่มต้นจากการค้นพบความหมายของชีวิต ถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย คำตอบของคำถามนี้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน บางคนอาจพบว่าความสุขมาจากการได้ทำงานที่ตนรัก บางคนอาจพบว่าความสุขมาจากการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งสำคัญคือคุณต้องค้นหาคำตอบนั้น และใช้เวลาในการทำสิ่งที่คุณเชื่อว่ามีคุณค่า การใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่มันคือการเติมเต็มชีวิตด้วยความหมายและความสุขที่แท้จริง การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า และมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาเพิ่มได้ การใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาทำสิ่งที่คุณรัก บางทีอาจเป็นเพราะคุณไม่ได้จัดการเวลาดีเท่าที่ควร ลองทบทวนกิจวัตรประจำวันของคุณ ดูว่าสิ่งไหนที่คุณสามารถลดหรือตัดออกได้ เพื่อให้มีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่มีความหมายมากกว่า ทำไมเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เริ่มต้นจากการถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีค่า อาจเป็นการตามหาความฝัน การทำงานที่ช่วยเหลือผู้อื่น หรือการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารัก เพื่อความสุข การทำในสิ่งที่เราชอบและสนใจ จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขและพึงพอใจกับชีวิต เพื่อการเติบโต การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเผชิญหน้ากับความท้าทาย จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสร้างความทรงจำ ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้พบเจอ จะกลายเป็นความทรงจำที่สวยงาม ติดตัวเราไปตลอดชีวิต เพื่อตอบแทนสังคม การทำความดีเพื่อผู้อื่น จะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ ชีวิตคือการเรียนรู้ การออกจากพื้นที่ปลอดภัยแล้วเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป หรือการลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าได้ยังไง กำหนดเป้าหมายชีวิต การมีเป้าหมายชีวิตจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจและทิศทางในการดำเนินชีวิต ทำตามความฝัน อย่ากลัวที่จะฝันและลงมือทำตามความฝันของตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีคนรอบข้างที่รักและเข้าใจ จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและมีความสุข ดูแลสุขภาพ สุขภาพที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณในสิ่งที่มี การขอบคุณในสิ่งดีๆที่เรามี จะช่วยให้เรารู้สึกพอใจและมีความสุขมากขึ้น ความกล้าที่จะทำตามความฝัน หลายครั้งที่เรามักกลัวความล้มเหลว หรือกังวลกับความเห็นของผู้อื่น จนทำให้เราไม่กล้าที่จะทำตามความฝันของเราเอง ยังไงก็ตาม ความกลัวนั้นมักจะเกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง และมันจะหายไปเมื่อเราเริ่มลงมือทำ หากคุณมีความฝัน อย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดยั้งคุณ จงเริ่มต้นทำตามความฝันของคุณในวันนี้ การทำตามความฝัน ความฝันเป็นดั่งเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า กล้าฝันและกล้าทำ อย่าปล่อยให้ความกลัวขัดขวาง ไม่ว่าความฝันจะเล็กหรือใหญ่ ทุกย่างก้าวที่เดินไป หาความฝันคือชัยชนะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เส้นทางสู่ความฝันไม่เคยง่าย แต่ทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น การสร้างความทรงจำที่งดงาม ในช่วงท้ายของชีวิต ความทรงจำจะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราอย่างยั่งยืน ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวและเพื่อน ทำสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เช่นการปีนเขา ดูพระอาทิตย์ตก หรือการลงมือทำโปรเจกต์ที่เราหลงใหล การมีความสุขกับปัจจุบัน อย่ามัวแต่กังวลกับอดีตหรืออนาคต จนลืมที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบัน ความสุขจริงๆอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพักผ่อนในธรรมชาติ การดื่มกาแฟเช้ากับเพื่อน หรือการได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก ทุกช่วงเวลามีค่า ถ้าเรามองเห็นและยินดีกับมัน ให้ความสำคัญกับการอยู่ในปัจจุบัน เพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตอนนี้ การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คือการค้นพบความหมายของชีวิต ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ มีความกล้าที่จะทำตามความฝัน ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และมีความสุขกับปัจจุบัน จงจำไว้ว่าชีวิตคือการเดินทางที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ดังนั้นใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มค่า เพื่อสร้างความทรงจำที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน แต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุข ความสนุก และประสบการณ์ใหม่ๆ การใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คือการเลือกที่จะใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่อสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการ ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เพราะเวลาไม่เคยรอใคร หมั่นเติมเต็มชีวิตด้วยความสุข ความหมายและความรัก ทั้งต่อผู้อื่นและตัวเราเอง ชีวิตคือการเดินทาง อย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ เพราะท้ายที่สุดความทรงจำคือสิ่งที่คุณจะเก็บไว้กับตัวตลอดไป